สำหรับใครนะคะที่กำลังจะซื้อ Macbook และกำลังลังเลว่าเฮ้ยจะใช้ไม่เป็นลองดูคลิปนี้ก่อนค่ะวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานสำหรับมือใหม่หัดใช้ Macbook ที่ควรรู้กันค่ะ ใครที่เคยใช้ iPhone iPad มาก่อนบ้างแล้วนะคะ การใช้งาน Macbook ของเขาเนี่ยก็จะง่ายคล้ายๆกันเลยค่ะ ถ้าเราเปิดเครื่องมานะคะ เราจะเจอกับหน้า Desktop ก่อนค่ะ โดยตรงกลางนะคะ แถบด้านล่างเราจะเรียกเขาว่า Dock Bar ค่ะ ส่วนด้านบนของหน้าจอนะคะ เราจะเรียกเขาว่า Menu Bar ค่ะ ซึ่งใช้ในการตั้งค่าแอปต่างๆ แสดงสถานะการใช้งานแอปต่างๆ โดยด้านขวามือบนนะคะ จะแสดงการทำงานของแอปที่เปิดใช้งานค่ะ เช่น Line เพลง แบตเตอรี่ Wi-Fi การแสดงแป้นพิมพ์ตัวอักษรก็จะขึ้นให้เราตรงนี้เลยค่ะ รวมไปถึง Control Center นะคะ ที่ใช้ในการตั้งค่า Wi-Fi Bluetooth AirDrop ก็จะขึ้นที่ตรงนี้เช่นเดียวกันค่ะ และสิ่งแรกที่ทุกคนจะต้องรู้นะคะ นั่นก็คือ Trackpad ค่ะ โดยการใช้งาน Trackpad บน Macbook นะคะ เขาจะแตกต่างจากโน้ตบุ๊กโดยทั่วไปค่ะ เราสามารถเข้าไปเรียนรู้วิธีการใช้งาน Trackpad ได้ใน Setting ค่ะ เมื่อเราเข้าไปในการตั้งค่านะคะ ให้เราเลื่อนลงมาค่ะ เราจะเจอคำว่า Trackpad เมื่อเรากดเข้าไปนะคะ เขาก็จะสอนวิธีการใช้งาน เราสามารถเข้ามาเรียนรู้วิธีการใช้งานได้ในนี้เลยค่ะ รวมถึงการเพิ่มคำสั่งนิ้วเพิ่มเติมค่ะ เช่น การเลื่อนไปทางซ้ายหรือเลื่อนไปทางขวาด้วย 2 นิ้วนะคะ จะเป็นการเปลี่ยนหน้าการใช้งานในเว็บไซต์ค่ะ หรือจะเป็นการปัดไปทางซ้ายหรือว่าปัดไปทางขวาด้วย 3 นิ้วค่ะ เป็นการปัดระหว่างแอปพลิเคชันในโหมดเต็มหน้าจอนั่นเองค่ะ เราสามารถสร้างเดสก์ท็อปได้หลายหน้า กดบวกเพื่อเพิ่มหน้านั่นเองค่ะ ถ้าเราเปิดขึ้นมานะคะ ถ้าเป็น Windows นะคะ ปุ่มหน้าต่างเขาจะอยู่ทางด้านขวามือค่ะ แต่สำหรับมือใหม่นะคะ ที่เพิ่งมาใช้ Macbook นะคะ ก็จะงงๆหน่อยค่ะ เพราะว่าปุ่มหน้าต่างเขาเนี่ยได้ย้ายมาอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ โดยเขาจะให้ความสังเกตเรานั่นคือ ถ้าเป็นปุ่มสีแดงนะคะ จะเป็นการปิดหน้าต่างค่ะ สีเหลืองนะคะ จะเป็นการย่อหน้าต่างค่ะ แล้วก็สีเขียวนะคะ เป็นการเปิดหน้าต่างให้เต็มจอนั่นเองค่ะ และเราสามารถเปิดหน้าต่างการใช้งาน 2 จอพร้อมกันได้ค่ะ โดยให้เรานะคะนำเมาส์เข้าไปใกล้กับปุ่มขยายที่เป็นสีเขียวค่ะ หรือว่าให้เราเนี่ยกดค้างไว้สักแป๊บหนึ่งก็ได้ค่ะ เขาก็จะมีโหมดให้เราเลือก 3 โหมดด้วยกันค่ะ ก็คือเต็มหน้าจอ เรียงหน้าต่างไปทางซ้าย หรือว่าเรียงหน้าต่างไปทางขวา โดยอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เขาจะให้เราเลือกว่าเราอยากเปิดหน้าจอไหนให้ทำงานพร้อมกัน ส่วนขีดตรงกลางตรงนี้นะคะ เราสามารถเลื่อนเพื่อปรับขนาดความกว้างของหน้าจอได้ค่ะ แค่นี้ค่ะ เราก็สามารถใช้งานพร้อมกัน2หน้าจอได้แล้วค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเพิ่มแอปลงมาใน Dock Bar นั่นเองค่ะ เราสามารถดึงแอปที่เราใช้งานบ่อยๆนะคะ ลงมาในหน้าแรกในแถบ Dock Bar ได้ โดยการลากลงมาในแถว เวลาเราใช้งานเนี่ยก็จะง่ายขึ้นมากๆเลยค่ะ ส่วน Dock Bar ตรงนี้นะคะ เราสามารถปรับขนาดให้เล็กหรือว่าใหญ่ได้ โดยการเข้าไปที่ Setting นะคะ เลือก Desktop และ Dock เราสามารถปรับขนาดให้เล็กหรือว่าใหญ่ได้ค่ะ ส่วนการขยายขนาดนะคะ ก็ปรับได้ตรงนี้เช่นเดียวกันค่ะ หรือว่าเรานะคะจะเปลี่ยนตำแหน่งของ Dock Bar ก็ได้ค่ะ เขาอยากได้ไว้อยู่ด้านซ้าย ด้านขวา หรือว่าตรงกลางนั่นเองค่ะ ที่เราพูดไปนะคะ ก็จะเป็นวิธีการใช้งาน Macbook สำหรับมือใหม่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆดูจบแล้วนะคะ ก็ลองทำตามดูค่ะ รับรองว่าจะต้องใช้ Macbook เป็นแน่นอนค่ะ ส่วนใครนะคะที่กำลังจะตัดสินใจที่จะซื้อ Macbook นะ แล้วยังไม่แน่ใจนะคะว่าจะเลือกรุ่นไหนดี ลองเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราก่อนได้เลยค่ะ เพราะว่าในเว็บไซต์ของเรานะคะ มี Macbook ให้เราเลือกหลากหลายประเภทเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสำคัญในการใช้แอปพลิเคชันแล้วก็สินค้าใน Apple ค่ะ วันนี้หมูแดงต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ